เห็นปะ จะสังเกตว่าคุณสามารถดูตัว IP Camera ครับผมผ่านตัว Application Blynk ได้ครับ เป็นการ Streaming อยู่ในวงของตัวเราเตอร์ โอเคผมหลังจากการทำการ config ตัวกล้องเสร็จนะครับผม คือผม config ตัว IP Camera ผมให้ดูผ่านตัวแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เป็นแอปอันนี้ครับ Hik Connect นะครับผม ครับ เมื่อ config เสร็จนะครับผมเราก็สามารถเปิด นี่ แป๊บนึง เนี่ยเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับผมเนี่ยสามารถเปิดดู ผ่านมือถือได้นะครับ เมื่อเสร็จนะครับผม คือตัวนี้คือหลักๆก็ผมทำการเชื่อมต่อไปยังตัวเราเตอร์ของผม ซึ่งมันจะอ้างสามารถอ้างอิง IP อยู่ในวงของเราเตอร์นะผมที่สามารถดูได้นะแต่ถ้าผมใช้ IP โดยตรงของมันนะมาดูมันสามารถไม่สามารถดูได้เพราะ IP คนละตัวกันครับ อ่ะเรามาทดสอบอผ่านตัวแอปกันก่อนเลยครับ ตัวแอปบน เอ้ยไม่ใช่ตัวแอปตัวโปรแกรมบนตัว ตัวนี้ครับตัวที่ผมจะใช้ว่าผมจะสามารถดูมันได้ยังไงครับผมทดสอบการ streaming ผ่านตัววงแลนของมันครับ ผมก็ทำการนะครับต่อ สายแลนมายังตัวตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็ ต่อมายังตัวโน้ตบุ๊กของผม โอเค เมื่อเสร็จผมก็กดไปที่ตัว เอส เอ ดี พี ทู นะครับผม นี่ครับ จะสังเกตว่า มันมี IP สอง IP ขึ้นมาครับ ผมสนใจเฉพาะ IP ที่เป็นของเราเตอร์นะผม อ่าผมก็ทำการปิด ปิดเน็ตก่อนครับ ปิดเสร็จปุ๊บอ่าผมลองสแกนหา IP แสดงว่า IP ตัวนี้เป็น IP ของกล้องนะครับผม ซึ่งมันเป็น หนึ่ง หก เก้า ดอท สอง ห้า สี่ ดอท หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ดอท เจ็ด ศูนย์ ซึ่งเป็น IP กล้องที่ผมไม่สามารถ config อะไรได้เพราะเป็น IP ที่ config default config กับตัว เราเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วครับผม ดังนั้นผมก็ถ้าอยากให้อยู่ในวงเดียวกัน ผมก็ต้องไป config หรือไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์โดยตรงครับ เราสามารถเข้าถึงตัวแคมราได้ครับผม คืออยู่ในวงเดียวกัน ครับผม เราไม่สามารถเจาะตัวต่อตัวได้ แต่เราสามารถดูอยู่ในวงเดียวกันได้ครับผม แต่ถ้าในใช้ในการ streaming ผ่านสาย ทดสอบผ่านสายนะผม ผมก็สามารถ streaming ผ่านตัว ตัวกล้องได้เลย ในกรณีที่เป็นสาย แต่ถ้าเป็น device แยกนอกนอกผ่านมือถือเนี่ยไม่ได้นะผม เราจะจำเป็นจะต้อง streaming ผ่านตัววง เราเตอร์ครับ คือวงเราเตอร์ที่ใช้ครับอ่าตอนนี้เรารู้ IP แล้วของตัวกล้องเรียบร้อย แต่เราไม่เราไม่สนใจนะครับ ตัวกล้องไม่สนใจ เราก็ทำการเปิด Wi-Fi รอบหนึ่งแล้วกด refresh แป๊บหนึ่ง โอเค กด refresh ทีนึง นี่ครับ มันจะมี IP ของตัว IP ตัวเราเตอร์ขึ้นมาขึ้นมาแทนแล้วผมเป็น หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง หนึ่ง ดอท ห้า หนึ่ง นี่แหละเป็น IP ที่ผมจำเป็นที่จะต้องเอาไป เอาไปใช้ในการ streaming บนตัวแอป Blynk นะครับผมทดสอบก่อนไอตัวนี้คือมัน streaming ผ่านวงวงของมันครับ คือเฉพาะวงของมันครับ ถ้าออกจากวงคือใช้ไม่ได้แล้ว โอเค ก็จากนั้นก็ copy IP ไปครับ แล้วก็กดไปที่โปรแกรมนี้ครับ แล้วก็กดไปที่ Media ไปที่ Open Network and Streaming ครับ แล้วก็ทำการวาง IP เข้าไปครับ นี่ครับ เป็น หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง หนึ่ง ดอท ห้า หนึ่ง ครับผม เป็น อาร์ ที เอส พี นะครับผม กดปุ๊บ โอเค มันจะให้ใส่ user password user เนี่ยเราเราก็เป็น default อยู่แล้ว เป็น admin ครับผม ส่วน password นี่ครับผมเป็น password ที่เราทำการตั้งตอนที่เราใช้ในการ config ผ่านมือถือนะครับผม เราก็ตั้งอยู่แล้ว เป็น industry หนึ่งหกแปด นะครับผม ครับผมประมาณนี้แล้วก็กดโอเค เนี่ยจะสังเกตว่ามันสามารถดูได้ครับ แต่ตอนนี้เน็ตมันเน็ตมันเน็ตมันช้านิดนึงครับผม มันก็เลยมีมีการหน่วงเวลา delay ครับเพราะมันอยู่ในวงวงเน็ตนะครับผมอ่าดู ตอนนี้อยู่ในวงเน็ตนะผม มันก็ดูได้นะผม แต่เน็ตผมมันช้าครับผม จะมีภาพมา เนี่ยอยู่ในวงตัวนี้ เนี่ยมาแล้ว ภาพเริ่มดีนิดหน่อย ครับผมแสดงว่ามันใช้ได้ครับผม อ่ะขั้นตอนต่อไปครับ เป็นการอ่าทดสอบการ streaming บนแอป Blynk โดยตรงครับ โอเค ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ทำการครับปิดทุกอย่างแล้วก็สังเกตนะครับ เอาสายแลนออก แต่เมื่อกี้เราเรารู้ IP แล้วผม IP เป็น หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ดอท ห้า หนึ่ง นะครับผม เป็นวงของตัวเราเตอร์นะ เป็นของเป็น IP ของตัวเราเตอร์นะครับผม โดยตรง ผมก็นี่ครับ ตอนนี้ก็กล้องปกตินะครับ ผมก็เปิดมาที่ตัวแอป Blynk นะครับผม นี่ครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปเลือกตัว device ที่ผมต้องการใช้ ต้องการใช้นะครับผม เป็นตัว นี่ครับ เป็นตัว Video streaming นะครับผม ห้าร้อย Energy นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไป ผมก็ทำการ config มันเป็น R T S P ครับผม จุด แล้วก็ slash slash เป็นรหัสไอเป็น user ก่อนนะอันดับแรกเป็น admin แอดมินนะครับ แล้วก็จุดเป็น password ต่อไปเป็น password นะครับผมเป็น I ใหญ่ N D U S R T R Y หนึ่งหนึ่งหกแปดครับผม แล้วก็มาในช่วงตัว ไอ พี ก็ต้องมี at ไอ พี เป็น หนึ่ง เก้าสอง ดอทหนึ่งหกแปด ดอทหนึ่งหนึ่ง ดอทห้าหนึ่ง ครับ เมื่อกี้เป็น ห้าหนึ่ง ครับผม แล้วก็ตามด้วยพอร์ต พอร์ตที่ผมใช้เป็นพอร์ต ห้าห้าสี่ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม แค่นี้ แล้วกดกลับ แล้วก็ทดสอบ เห็นปะ จะสังเกตว่าคุณสามารถดูตัว IP Camera ครับผม ผ่านตัว Application Blynk ได้ครับ เป็นการ Streaming อยู่ในวงของตัวเราเตอร์นะผม ครับผม ซึ่งไม่ได้ไป config อะไรกับตัว ไอ พี โดยตรงของตัวกล้องนะผม เพราะมันไม่สามารถได้อยู่แล้ว มันคนละวงกันนะผม แต่ถ้ามันอยู่ในอยู่ในการ config ผ่านมือถือเข้ากับตัวเราเตอร์ครับ แสดงว่ามันอยู่ในวงเดียวกัน ดังนั้นเราก็สามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์ แล้วสามารถเจาะเข้ามายังตัวกล้องได้เลยครับ นี่ครับ แต่นี่คือเน็ตเน็ตมันช้าครับผม มันก็เลยภาพมันจะไม่ดูไม่ดีครับผม เพราะเน็ตมันช้าผมผม ปล่อยมาไม่กี่เมกเองครับ ไม่น่าจะ เมกผมปล่อยจากตัวนี้ไม่น่าจะ ไม่กี่เมกแค่ผมเป็นตัวทดสอบเฉยๆครับ น่าจะเมกเมกหรือสองเมกนะครับผม แต่มันหน่วงครับ มี device หลายตัวนี่ครับก็ประมาณนี้ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้หลากหลายครับ อีกอีก อีกขั้นตอนต่อไปก็คือผมพยายามหา ตัวเซิร์ฟเวอร์รองรับกับ ไอ พี ของตัวกล้องครับ ส่งไปยังตัว cloud เพื่อที่สามารถ ดึง ดึง ไอ พี ของตัวกล้องนะครับ มาใช้ กับตัว device ไม่ว่า เราจะอยู่ไหน เราก็สามารถเปิดแอป Blynk ดูได้ครับผม แต่กรณีนี้คือถ้าผม เปลี่ยน Wi-Fi นะถ้าผมทดสอบนะเปลี่ยน Wi-Fi ใหม่นะครับผม เมื่อกี้ผมเชื่อมต่อว่าสันโชนะผมเป็นวงเดียวกันนะ ผมลองเปลี่ยนใหม่เป็น เออไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้อะปิดเลย ผมมาใช้เน็ตเน็ตเน็ตในซิมนะผมอ่ะปรากฏว่าดูไม่ได้แล้ว เพราะมันอยู่คนละวง พอมันออกเน็ตปุ๊บมันจะเป็น ไอ พี อื่นละ มันจะไม่สามารถดูได้ครับ แต่ถ้าผมทำการเชื่อม Wi-Fi อีกรอบนึง อ่ะ รอแป๊บนึงรอ Wi-Fi Wi-Fi ขึ้นก่อนอ๋อตอนนี้ Wi-Fi Wi-Fi ขึ้นแล้วนะครับผม เป็น มันเชื่อมต่ออะไรอยู่ มันเชื่อมต่อกับวาสันโช สองจุดห้า จี นะครับผม มันเป็น สองจุดสี่ แต่ผมเขียน สองจุดห้า โอเค เห็นปะจะกลับมาละ นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับผม